อ่านแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สาเหตุที่ไม่ได้ลงคลิปมีอยู่สองอย่างคือ อากงผมนะคะก็คือเขาลบแอปเกมผมออกครับผมและสองคือผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้ทำคลิปก็คือผมแบบไปเล่น TikTok ติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวบอกไว้ใต้คลิป ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเกมไอหมูอะเกมไอหมูเกมไอหมู หมูหมากาไก่ อ๋อกะจะค้างจริงๆเหรอ จริงๆเหรอคะมาจริงๆเหรอ ถ้าใครจะโหลดมาต้องไปโหลดแอป ต้องไปโหลดแอปนี้นะเดี๋ยวเราไปให้แอป Google Play อ่ะ มันจะมีเกมอยู่มันเป็นเกมมันจะมีหลายเกมเลยนะเกมแบบเล่นได้แบบไม่ต้องติดตั้ง ก็เหมือนเวลาเล่นเรียนออนไลน์อยู่นะแอบไม่เล่นเกมได้อย่างเงี้ยนะ มันมีอยู่สองคลิปที่ ลบออกไป เพราะว่าคลิปแรกที่ลบออกไปก็คือ เพราะว่าเสียงเพลงมันดังอ่ะเพลงมันดังก็เลยต้องลบคลิปออกคลิปสองก็คืออากงของผมหรือว่าอากงของผมมากวนนะผมต้องลบคลิปออกเลย ซึ่งเพราะเขากวนแบบ ถ้าหนูเอาคลิปนี้ไปลบถ้าเอาคลิปนั้นไปลงอ่ะคือคลิปติดเหลืองได้แน่นอน ก็เลยต้องอัดใหม่รอบสาม ซึ่ง การทำแบบเนี้ย มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดี เอ้ย นี่มันเป็นเกมที่มาสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าใครอยากโหลดมันไม่มีหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเราเล่นในเพโต ซึ่งตอนนี้ โปรดดูคลิปเราเยอะๆด้วยเพราะว่าเราอยากได้ตังค์ เพราะว่าทำคลิปมาหลายคลิปแล้วไม่ได้เงินสักบาทเลย ขาดทุน เฮ้ยเชรค เชคก็ต้องมากับกระบองลูก กระสูหรือเปล่าเช็คมากับงูนี่ เชรค เนี่ยไม่ใช่เช็คเนี่ยชื่อชก โช สาเหตุแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่ไม่ได้ทำคลิปช่องเก่าแล้วเพราะว่า รูปมันหมดอ่ะผมเอารูปไปทำคลิปมันหมดเนี้ยก็เลยรูปหมด ไอ้อย่างนึงก็เผลอลบเกมก็เผลอลบแอปที่ตัดต่อไปแล้วด้วย ก็เลยไม่ได้นะครับผม แต่คนอาจจะถามได้ว่า เดี๋ยวกลับมาโหลดใหม่ก็ได้เหอะ มือถือเครื่องนั้นน่ะคือเมมมันเต็ม เมมเต็มแล้วไงโหลดแล้วออกแล้วก็ออกไม่ได้โหลดเข้ากลับไม่ได้ มันโหลดกลับไม่ได้เพราะเมมมันเต็ม ถ้ายอดคลิปถ้ายอดวิวแบบว่ายอดวิวเยอะถ้าได้ตังค์นะเดี๋ยวซื้อเครื่องใหม่แล้วทำเครื่องใหม่ต่อเลย ยอดวิวเยอะๆนะจะได้เห็นมือถือเครื่องใหม่นะฮะ แล้วก็ไปติดตาม TikTok ผมด้วย TikTok ชื่ออะไรแต่ผมบอกใต้คลิป ซึ่งตอนนี้ก็ มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำในคลิป ต่อจากนี้ มันก็คือคลิปรีวิวของของผม ซึ่งมันเป็นของที่ จะแพงก็ว่าแพงนะ จะ
เห็นเขาลงมาบอกว่าให้เห็นหน้าหน่อย เปิดหน้าหน่อย ไม่เห็นหน้า คนทำคลิปเลย
อะไรนะ อาก๋องพูดว่าอะไร
เขาลงมา ว่าให้เห็นหน้าหน่อย
พูดดังๆหน่อย
เปิดหน้าให้เห็นหน่อย คนทำคลิปอ่ะ อยากเห็นหน้า
คนทำคลิปไม่สามารถเปิดตอนหน้าสดได้ แต่จะให้เปิดถ้ายอดคลิปนี้เยอะก็จะเปิดอ่ะ คนจะเอาอะไรอ่ะ ถ้าอยากเห็นนะใช่ไหมยอดวิวเยอะๆก่อนนะ
ไม่มีใครคุยด้วยหรอก
ฮะ
ไม่สนใจคุยด้วย
อย่าไปสนแม่ผมเลยครับเขาชอบพูดอะไรเพ้อเจ้อ
ฮะ อืม ผม อ่ะรู้แล้ว ทำไมเขาพูดเบาๆอย่างนี้ ได้กระจับ
ผมเล่น Free Fire ด้วยนะ
สิเป็นยา
ผมไม่ได้เล่นโหมดธรรมดาผมเล่น 4v4
คมสันเย็นตาโฟ
แต่บางครั้งก็เล่นโหมดธรรมดา
ข้าวหมูย่างก๋วยเตี๋ยวหมู
แย่แล้วได้แล้ว น้องไม่ควรได้เนี้ยได้บับเบิ้ลแล้วบับเบิ้ลควรเอานี่ บับเบิ้ลเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อะไร
บับเบิ้ลก็ต้องเอาเฮ้ยไม่บับ เบิ้ลก็ต้องเอานี่ตะหลิว ไม่ใช่สำหรับเด็ก
ตอนนี้มันขายอาหารตอนเย็นกันเนาะ
ถ้าใครอยากเห็นคลิปเยอะๆอย่ามาดูที่นี่มาดูที่ TikTok แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ
กดหัวใจ
ไก่ตอน
ถ้าใครกด อาจจะได้เป็นครอบครัวครับผม
ใครบีบแต่ปะ
สวัสดีครับ
อ๋อจะเข้าเลี้ยวเหรอ
สิ่งที่ได้ยินเสียงบิดแล้วคือผมถ่ายคลิปตอนอยู่บนรถ
ทำอะไรเอาออกไป
ขอจบคลิปแค่นี้เพราะว่ามันมีเสียงรบกวน